สวัสดีคะ่ะเพื่อนๆชาวโซเชียลแคมนะคะวันนี้มาเจอกันในรอบปีเลยเพราะว่าฟางไม่ได้อัดโซเชียลมมานานมากเนื่องจากหน้าฟางอะแพ้มากสิวขึ้นเยอะมากตอนนั้นแล้วคือตอนนี้หายแล้วเพระหายได้เพราะอะไรหรือเปล่านี่เรามีตัวช่วยดีเราจะให้ดูมี่ไหนแล้วเอ้ยอ่ะนี่นี่นครีมสเตปวัน และสเตป two หัวทิมไม่ต้องสงสัยเลยนะว่าสเตป one และสเตป two คืออะไรก็คือขึีนพาผิวผิวหน้านั่นเองโอเคและอีกสิ่งหนึงที่ทำให้ฟังแบบว่าอยากใช้ตัวนี้มากชอบมากเหตุผลที่ซื้อในครั้งแรกเลยนะคือนี่แพ็กเกจน่ารักมากนะบะเป็นอย่างนี้น่ารักเปล่ารู้ว่ากล่องขนมมากเห็นเลยอจะกินมากคือ ยี่ห้อครีม The List One นะคะเป็นครีมสเต็ปนางฟ้า X Step เต็ปวันสเต็นั่นคือสเต็ปนางฟ้านั่นเองก็ท้าให้ลองเลยลองได้เพราะว่าดูจากหน้าตอนนีหายไปแล้วเนี่ยรอยแผลเป็นเองอยูอ่แต่ว่ารอยสิวไม่เหลือไม่เหลือจริงๆความสวยก็ไม่เหลือ,ลอ,อ,ลอใช้แล้วอาจจะเป็นนางฟ้าก็ได้นะแต่เราไม่ใช่นางฟ้าเราเป็นนางมาร้ายมากด้วยเออก็ได้ ใครสนใจก็ลองไปเสิร์ชดูใน Google ได้นะแล้วถ้าเสิร์ชไม่เจอก็ถางฟังได้แล้วฟังไม่ได้มาขายด้วยแต่มาบอกต่ออยากให้ได้ใช้กันของดีๆอย่างนี้เนาะวันะนี้ไปแล้วบ๊ายบาย